นี่คือหนัง 5 เรื่องในช่วงนี้ที่อยากจะดูมากที่สุด แล้วคุณเนี่ยอยากดูเรื่องไหนที่สุดคอมเมนต์บอกก่อนได้เลยครับ แต่ก่อนไปดูเนี่ยขอขายของอร่อยก่อนนะ ของอร่อยที่ส่งตรงมาจากเมเจอร์กับนี่เลย กับป๊อปคอร์นเมเจอร์ครับ3รสชาติครับแนะนำให้ไปเวฟก่อนกิน 10 วินาทีครับ จะได้อารมณ์เหมือนออกมาจากโรงหนังกันเลย กับ 3 รสชาติสุดอร่อย รสคลาสสิก รสข้าวโพดปิ้ง และรสชีสครับ ส่วนตัวเนี่ยชอบรสนี้มากที่สุด สามารถไปหาซื้อได้ตอนนี้ได้แล้วที่เซเว่นใกล้บ้านคุณครับ เรื่องแรกครับกับเรื่องบริสุทธิ์ผุดปีศาจครับหนังเข้าฉาย 21 มีนาคมนี้ครับเป็นเรื่องราวนะครับของตัวเซซิเลียครับผมผู้ศรัทธาในศาสนาครับที่เธอเนี่ยดันตั้งท้อง แต่ว่าท้องเนี่ยท้องจากธรรมชาตินะไม่ได้ผ่านชายใดมาก่อนทำให้คนเนี่ยเชื่อกันว่านี่คือลูกจากพระเจ้าอันบริสุทธิ์ครับแต่ก็มีเหตุการณ์ครับบางอย่างที่ทำให้เธอต้องตระหนักว่านี่คือลูกจากพระเจ้าจริง ๆ หรือว่ามาจากซาตานกันแน่เพราะสิ่งที่เธอเจอหลังจากนั้นมันหนักเหลือเกินครับ เรื่องที่2ครับกับเรื่องขุดขึ้นมาจากหลุมครับตัวหนังเข้าฉาย 21 มีนาคมนี้ครับเป็นเรื่องราวของครอบครัวหนึ่งในเกาหลีครับที่ได้เจอกับเรื่องเหนือธรรมชาติ จึงได้ทำการติดต่อหมอผีคู่ดูโออย่างตัวฮวาริมกับมงกินครับแต่สองคนนี้อาจจะช่วยเหลือไม่ได้ครับเลยทำการเรียกคนมาเสริมทัพครับอย่างตัวซันด็อกกับยองกึนครับแต่เหตุการณ์หลังจากนั้นนั่นเองกลับพลิกผันเมื่อพฤติกรรมที่ว่านี้ครับกลายเป็นการปลดปล่อยวิญญาณชั่วร้ายออกมาแทนครับพวกเขาจะเอาอยู่ได้หรือไม่ครับ เรื่องที่ 3 ครับกับเรื่องรักร้ายๆครับหนังเข้าฉายวันที่ 21 มีนาคมเช่นกันครับเป็นเรื่องราวครับของนักกีฬานะฮะระหว่างตัวนักกีฬาเพาะกายอย่างแจ็คกี้ครับกับเจ้าของโรงยิมครับอย่างรูนะครับผมซึ่งนะครับทั้งคู่ก็ได้มีความฝันและก็พากันไปที่ลาสเวกัสครับแต่ชะตากรรมครั้งนี้ครับนำทั้งคู่ไปสู่วงการอาชญากรรมแบบเต็มตัวเรื่องนี้อย่างเดือดและทั้งคู่จะเป็นอย่างไรต่อต้องลุ้นกันครับเรื่องที่ 4 ครับกับหนังฟอร์มยักษ์อย่างก็อดซิลล่าปะทะคองภาค 2 ครับหนังเข้าฉายวันที่ 28 มีนาคมนี้ครับผมกับหนังฟอร์มยักษ์ครับระบบ IMAX ครับมีภาคไทยถึง 3 สาขาไปดูกันได้ครับกับเรื่องราวครับของอาณาจักรครั้งใหม่ กับการกำเนิดครับของกลุ่มเราไททันครับกับการต่อสู้เพื่อการปกป้องอาณาจักรที่ต้องร่วมกันกับมนุษยชาติ พวกเขาเหล่านั้นจะทำสำเร็จหรือไม่ต้องไปลุ้นกันในหนังเรื่องนี้ครับ และเรื่องสุดท้ายครับกับหนังไทยเรื่องหลานม่าครับตัวหนังเข้าฉาย 4 เมษายนนี้ครับเป็นหนังที่พูดถึงครอบครัวตระกูลคนจีนที่จะไปตีตลาดที่จีนด้วยครับกับเรื่องของเอมครับที่อยากจะรวยทางลัดจึงตัดสินใจครับกลับมาบ้านนะครับเพื่อดูแลอาม่าที่กำลังป่วยเป็นมะเร็งอยู่ เขาคิดว่าเนี่ยเขาจะต้องได้รับมรดกก้อนใหญ่ก้อนนี้แน่นอนเหมือนคนที่เขารู้จัก แต่แน่นอนว่ายิ่งอยู่ยิ่งผูกพันครับสุดท้ายแล้วตัวเอ็มจะเลือกเงินหรือเลือกครอบครัวหรือหนังจะฉีกตอนจบอีกแบบต้องรอชมให้ได้ฮะกับหนังไทยเรื่องนี้น่าจับตามองมากครับ